มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ได้น้อมนำพระราชนโยบายด้านการศึกษา ให้เป็นสถาบันการศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ภายใต้การดำเนินโครงการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ระยะ ยี่สิบ ปี โดยผ่านพันธกิจสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การสอนกิจกรรมนักศึกษา โดยมุ่งเน้นให้อาจารย์และนักศึกษา มีส่วนเข้าไปช่วยเหลือชุมชน และยังเกิดการเรียนรู้นอกห้องเรียน และยังให้ชุมชนเป็นห้องทดลองในมิติต่างๆ เพื่อเป็นการเสริมสร้างและพัฒนาสมรรถนะของนักศึกษา โดยให้นักศึกษาใช้องค์ความรู้ความเข้าใจ เพื่อนำไปแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนค่ะ และเรานะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ได้นำหลักการแนวคิดของวิศวกรสังคม มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินโครงการค่ะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักนะคะ เพื่อเป็นการ สร้างทักษะติดตัวให้แก่นักศึกษา เพื่อการดำรงชีวิตและการทำงานในอนาคตค่ะ มุ่งเน้นให้นักศึกษาเป็นนักคิด นักสื่อสาร นักประสานงาน และนักสร้างนวัตกรให้แก่ชุมชนค่ะ โดยผ่านการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning จากการลงมือปฏิบัติงานในพื้นที่จริงนะคะ และนอกจากนี้เรายังเกิดการเรียนรู้แบบข้ามศาสตร์ และยังมีอาจารย์เป็นโค้ชคอยชี้แนะแต่ไม่ชี้นำให้แก่เราค่ะ พวกเราชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ได้นำหลักการและแนวคิดของวิศวกรสังคม มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินโครงการ เพื่อมุ่งหวังให้นักศึกษามีทักษะติดตัว และเพื่อการทำงานในอนาคตค่ะ โดยมุ่งหวังให้นักศึกษาเป็นนักคิด นักสื่อสาร นักประสานงาน และนักสร้างนวัตกรให้แก่ชุมชนค่ะ โดยเรานะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยได้ดำเนินโครงการทั้งหมด หก พื้นที่และ หก โครงการดังนี้ค่ะ
ครับสำหรับบ้านหินสอตำบลปาบาอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับก็ ชาวบ้านนะครับก็นิยมปลูกพืชเมืองหนาวนะครับคือแมคคาเดเมียนะครับเป็นพืชประจำหมู่บ้านพืชเศรษฐกิจประจำหมู่บ้านเลยทีเดียวนะครับชาวบ้านแห่งนี้นะครับสมัยแต่ก่อนนะครับก็นิยมปลูกพืชหลายหลากหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้วมังกรมันสำปะหลังขิงข่าตะไคร้ก็เป็นพืชส่งออกสมัยแต่ก่อนนะครับหลังจากนั้นหลังจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับได้มีการนำเอาแมคคาเดเมียเข้ามาพระราชทานให้กับชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็เริ่มหันมาปลูกแมคคาเดเมียมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งแปรรูปการจำหน่ายออกนะครับโดยมีการส่งเสริมจากเกษตรพื้นที่สูงอำเภอภูเรือจังหวัดเลยเข้ามามีบทบาทหน้าที่ในการช่วยในการผลิตแปรรูปต่างๆให้กับชาวบ้านแห่งนี้นะครับ จนเกิด มีปัญหาอย่างหนึ่งที่พวกเราชาววิศวกรสังคมเห็นอีกหนึ่งอย่างคือเกิดปัญหาขยะเกิดขึ้นนั่นก็คือเปลือกและกะลาเม็ดแมคคาเดเมียหลังจากการผลิตแล้วนะครับจากพวกเราได้ศึกษาดูนะครับก็มีทั้งเปลือกและกะลาเม็ดแมคคาเดเมียเกิดขึ้นนะครับประมาณ ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการผลิตเม็ดแมคคาเดเมียหนึ่งครั้งนะครับ นั่นก็คือ เราผลิตเม็ดแมคคาเดเมียออกแค่ไหน ขยะก็จะออกเท่านั้นนะครับ ห้าสิบต่อห้าสิบ พวกเรานะครับชาววิศวกรสังคมมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ร่วมกับกองพัฒนานักศึกษา และชาวบ้านชุมชนบ้านหินสอ ตำบลปาบ่า อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ก็ได้มีการนำเอาองค์ความรู้ของวิศวกรสังคมนะครับ กระบวนการต่างๆของวิศวกรสังคม นักคิด นักสื่อสาร นักประสานงาน นักสร้างนวัตกร นวัตกรรม เข้ามามีบทบาทหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาในจุดนี้ที่บ้านหินสอ ตำบลปาบ่า อำเภอภูเรือจังหวัดเลย
การสร้างวิศวกรสังคมเพื่อร่วมพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านบุโฮม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย คณะครุศาสตร์นำโดยสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์นะครับได้ร่วมกันวางแผนกับรองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา และสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ เพื่อร่วมกันทำแผนเพื่อลงพื้นที่ในการเก็บข้อมูลที่บ้านบุโฮม เก็บข้อมูลเกี่ยวกับจุดเด่น จุดด้อยของบ้านบุโฮม รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ครับสิ่งที่ชุมชนจะได้รับนะครับก็คือมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับภูชมเรานะครับที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ปริมาณมากจุดชมวิวหรือจุดถ่ายรูปมีความมั่นคงแข็งแรงถาวรครับใช้มีอายุการใช้งานที่มากขึ้นด้วยศาสตร์และศิลป์ของด้านวิศวกรรมครับ สองก็คือชุมชนนะครับมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการ ทำการเกษตรแบบผสมผสานการนำเทคโนโลยีด้านการเกษตรเบื้องต้นมาปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง แล้วก็เด็กและเยาวชนภายในชุมชนนะครับสามารถเป็นจิตอาสาภายในชุมชนสามารถนำพานักท่องเที่ยวหรือสามารถสานต่อองค์ความรู้ต่างๆเพื่อให้คงอยู่ถาวรคู่กับชุมชนครับ
โครงการวิศวกรสังคมราชภัฏพัฒนาบ้านหาดเบี้ย ซึ่งคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้สานต่อมาจากปีที่แล้ว โดยมีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับชุมชนในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวครับ และเพิ่มมูลค่าให้กับหินที่เหลือจากการขายครับ โดยหินนั้นซึ่งมีขนาดเล็กและไม่สามารถขายได้ครับ และยังมีกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนบ้านหาดเบี้ย โดยได้พัฒนาแปลงเกษตรในโรงเรียนบ้านหาดเบี้ยครับ ให้เป็นแหล่งเกษตรต้นแบบในการถ่ายทอดความรู้ให้กับชุมชนครับ
คณะเรามีการจัดลงพื้นที่ที่บ้านกลาง ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย เราได้พัฒนาหมู่บ้านได้ทำป้ายจุดเช็คอินให้กับผู้ที่มาท่องเที่ยวได้แวะถ่ายรูป มีการสร้างศูนย์การเรียนรู้ไทยพวนเพื่อให้ความรู้กับผู้ที่สนใจ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ซึ่งภายในศูนย์การเรียนรู้ก็จะมีประวัติความเป็นมา และภาษาชาวไทยพวน มีชุดการแต่งกายและวัฒนธรรมต่างๆ ให้ได้ศึกษา และยังเป็นการส่งเสริมให้คนรู้จักบ้านกลางเพิ่มมากขึ้น ซึ่งนักศึกษาที่ได้ลงพื้นที่จะได้รับความรู้วัฒนธรรม การเป็นอยู่ การใช้ภาษาต่างๆ ของชาวไทยพวน ส่วนชุมชนก็จะได้แหล่งท่องเที่ยว และผู้คนที่มาเยี่ยมชมทำให้ชาวบ้านกลางมีรายได้มากขึ้นค่ะ
ซึ่งเราได้มีการดำเนินงานนะครับอยู่ สาม อย่างนะครับหนึ่งก็คือการสร้างเล้าไก่นะครับสองนะครับก็คือการสร้างสนามกีฬาเปตองสามนะครับการสร้างสนามเด็กเล่นนะครับวัตถุประสงค์ของเรานะครับในการดำเนินงานนะครับทั้งสามอย่างนะครับอย่างแรกนะครับวัตถุประสงค์ในการสร้างเล้าไก่ของเรานะครับก็คือทำให้ตัวนักเรียนนะครับกับโรงเรียนได้มีการร่วมมือกันนะครับในการดำเนินงานต่างๆนะครับแล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายอาหารกลางวันของโรงเรียนลงนะครับสองนะครับวัตถุประสงค์ของการสร้างสนามเปตองนะครับซึ่งโรงเรียนเนี่ยบ้านห้วยด้ายเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับที่ว่ามีตัวนักเรียนเนี่ยน้อยนะครับซึ่งไม่สามารถส่งประเภทกีฬาต่างๆได้นะครับซึ่งเป็นกีฬาใหญ่ๆนะครับซึ่งอาจจะไม่ส่งสามารถส่งได้ที่สามารถส่งได้ก็คือเป็นกีฬาเปตองนะครับแล้วที่เราลงพื้นที่นะครับในตอนนั้นนะครับซึ่งสนามเปตองของน้องเนี่ยยังไม่มีคุณภาพนะครับเราจึงได้เล็งเห็นปัญหาข้อนี้นะครับเราได้มีการทำสนามเปตองนะครับเพื่อเพิ่มศักยภาพการเล่นกีฬาของน้องนะครับให้เต็มที่มากขึ้นครับผมแล้วก็สามนะครับก็คือการสร้างสนามเด็กเล่น ซึ่งวัตถุประสงค์ของการสร้างสนามเด็กเล่นของเรานะครับก็คือเครื่องเล่นเนี่ยในโรงเรียนบ้านห้วยด้ายเนี่ยมีความเก่ามากครับแล้วก็เราห่วงถึงความปลอดภัยของน้องๆนะครับแล้วก็น้องๆเนี่ยไม่ได้มีการออกกำลังกายเราจึงเล็งเห็นปัญหาในข้อนี้นะครับเราจึงมีการสร้างสนามเล่นขึ้นมาใหม่เพื่อส่งเสริมให้น้องเนี่ยมีการออกกำลังกายแล้วก็มีการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ
วันนี้เราจะก้าวไปข้างหน้า เพื่อการสร้างนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นวิศวกรสังคม สู่การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืน เราพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาทันทีในทุกโอกาส แม้ว่าชุมชนจะอยู่ห่างไกลสักแค่ไหน เราจะก้าวไปให้ถึงอย่างเต็มกำลังความสามารถ ภายใต้การเป็นวิศวกรสังคม คนของพระราชาข้าของแผ่นดิน